วันพักนะครับที่ ก็คือการกินก็คือที่ผิดพลาดนะครับของคุณยุทธนะครับ ก็คือผมยังไม่เห็นนะครับว่ารูปร่างคุณยุทธเป็นยังไงนะครับ ผมยังไม่เห็นผมอยากเห็นตอนถอดเสื้อในแต่ผมดูคร่าวๆแล้วเขาก็จะน่าจะเป็นเหมือนกับหลายๆคนนะผู้ชายปกติทั่วไปที่เป็นผอมลงพุง skinny fat นะครับ แล้วเรามาดูกันครับว่าวันพัก เขาผิดพลาดอะไรเราจะมาวิเคราะห์เชิงวิทยาศาสตร์กันนะครับ ก็มื้อแรกนะครับ ผมก็บอกว่าแนะนำว่า ถ้าจะกินเช้าก็ได้ไม่เป็นไรครับ แต่นั้นให้มา breakfast มื้อแรกตอนเที่ยงเลย เรามาดูนะครับ ก็คือมื้อแรกเขากินข้าวไปแล้วเห็นไหมผมจะไม่พูดถึงก็คือ macronutrient สารอาหารนะผม จะบอกว่าเนี่ยครับจะพูดถึงก็คือทำไมบางคนลดไขมันไม่ได้ที่อ้าวผมก็ไม่รู้นะมื้อสองอัดแป้งเห็นไหม อัดแป้งอีก ก็คือแทนที่จะเอาแป้งนะครับ ก็คืออินซูลินมันก็ออกมากระตุ้นอีกแทนที่จะเอาแป้งนะครับ มาอัดเป็นมื้อแรกก็คือให้จบเลย วันพัก แล้วทีนี้มามื้อที่สามครับ มีแป้งอีกเห็นไหม มีแป้งอีก ซึ่ง คือกินแบบนี้อินซูลินมันออกมากระตุ้นตลอดเวลาร่างกายมันไม่เปิดโอกาสให้ใช้ไขมันแล้วคุณไปอัดแป้งแบบกระจายแบบนี้ครับ มื้อสุดท้ายอ้าวก็คือกินก็คือมะม่วงหิมพานต์ไขมันดีนะครับ ซึ่งเรามาวิเคราะห์กันครับ ผมแนะนำนะครับ มื้อแรกนะครับ ก็คือให้คุณเอาอาหาร สมมติว่าคุณจะกินเที่ยงนะ คุณอยากกินกินให้มันจบไปเลยนะครับ เอาภาพด้านบนอาหารสองภาพด้านบนครับ มาอัดเป็นมื้อเที่ยงทีเดียวปุ๊บมื้อที่สองนะครับ ให้คุณตัดแป้งออกไปเลยครับ ผมบอกเลยให้วันนี้หมายถึงวันพักนะ ให้คุณตัดแป้งออกไปเลยนะครับ นี่ครับ คุณมาเอาขนมจีนมากินอีกนะครับ คือมื้อที่สองเอาแค่เอาแป้งออกก็คือจบนะครับ คุณก็จะกินโปรตีนไขมันดี กินผักอะไรเนี่ย ก็คือให้ครบก็คือจบที่วันพัก ถ้าคุณกินแบบนี้นะสำหรับคนที่ลดไขมันคุณไม่มีทางผอมแน่นอนต่อให้ คือเข้าใจนะครับว่าก็คือคนจะอ้วนจะผอมมันอยู่ที่แคลอรี่และสารอาหารครบใน1วันนะครับ ก็คือจริงๆนะมันเป็นเรื่องแบบนั้นจริง ๆ แต่ก็คือการที่คุณกินน่ะคุณไม่เข้าใจเรียนรู้บริบทร่างกายในการใช้ไขมันครับ เช่นคุณเล่นกับอินซูลินไม่เป็นนะครับ คุณจะต้องรู้ว่าพอเรากินเข้าปากปุ๊บอ้าวร่างกายจะหยุด เมื่อเราเอาอะไรเข้าปากหนึ่งครั้งนะครับ ร่างกายมันก็จะหยุดการใช้ไขมันทันที เพราะว่ามีอินซูลินมันออกมาครับ มันก็เมื่ออินซูลินออกมาปุ๊บร่างกายมันก็ไม่สามารถดึงไขมันออกไปใช้ได้อยู่แล้วนี่คือหลักวิทยาศาสตร์แบบง่ายๆนะครับ แล้วคุณมากินแบบนี้คือจบเลยแบบนี้ไม่มีผอมครับ คือผมแนะนำนะครับเนี่ยเอาแป้งมาอัดมื้อแรกวันพักนะ เอาแป้งมาอัดมื้อแรกนะครับ ภาพบนก็คือจบ แล้วมื้อที่สองก็คือตัดแป้งไป แล้วก็คือที่คุณก็ไปศึกษานะครับว่า1วันคุณกินสารอาหารครบหรือเปล่า คือที่ผมให้กินนะครับโปรตีน4ฝ่ามือนั่นขั้นต่ำนะครับ ถ้าคุณกินน้อยกว่า4ฝ่ามือมันไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าพอคุณฝึกจริงจังอ่ะผมถามหน่อยคุณจะเอากรดอะมิโนเอาสารอาหาร อะไรไปซ่อมแซมโปรตีนนะครับ มันไม่พอสี่ฝ่ามือน้อยด้วยซ้ำผมบอกเลย ซึ่งผมไม่แนะนำให้กินแบบนี้นะครับ ซึ่งสมมุติว่า สมมุติว่าก็คือคุณยุทธนะครับเขาออกกำลังกายตอนเย็นนะครับก็มื้อแรกนะครับผมจะบอกให้ก็ให้กินก็คือภาพซ้ายมือสุดอะแค่นั้นจบแล้วก็ฝึกเสร็จแล้วก็เอาสารอาหารนะอัดได้เลยแป้งคุณไม่ต้องกลัวครับมาอัดหลังฝึกก็คือจบนี่ครับเห็นไหมครับถ้าคุณกระจายกินแบบนี้ กินมะม่วงหิมพานต์เนี่ยคือแทนที่จะเอามะม่วงหิมพานต์เนี่ยคือมาอัดให้มันจบเป็นมื้อๆนะครับเพื่อไม่ให้ ไอ้ร่างกายก็คืออินซูลินมันออกมากระตุ้นนะครับนี่ก็คือหลักวิทยาศาสตร์ง่ายๆนะครับก็คือผมไม่แนะนำให้กินแบบนี้3มื้อก็3มื้อจริงๆนะครับแต่วันนี้ผิดพลาดตรงที่ว่าเอาอัดแป้งเยอะเกินนะครับผมเสียดายแทนที่จะเอาก็คือตัดแป้งออกไปนะเอาขนมจีนออกไปก็ได้ แล้วก็ เอาโปรตีนนะโปรตีนมาอัดแทนนะครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับค่อยๆเรียนรู้ไปครับ ก็เดี๋ยวมันจะมีอะไรลึกๆผมจะก็คือเอาข้อผิดพลาดของแต่ละคนนะครับ มาตัดเป็นคลิปนะครับให้เจ้าตัวเคลียร์นะครับก็เดี๋ยวเขาจะต้องส่งหุ่นให้ผมนะเขาจะฝึกกับผมนะครับถ้าไม่นั้นผมบอกเลยว่าแบบ คุณเสียเวลามา ตลอดเวลานะกี่ปีแล้วออกกำลังกายมาครับคุณยังไม่เข้าใจนะครับไม่เข้าใจพื้นฐานการกินการฝึกนะครับถ้าไม่นั้นคือคุณ ไม่ถึงเป้าหมายแน่นอนผมบอกเลยว่า ปิดของเราอันนี้ก็คือฝึกกันจริงๆครับให้เห็นกันจริงๆครับ คือผมบอกเลยว่า วิเคราะห์กันแบบ ละเอียดอะไม่มีผมบอกเลยว่า กลุ่มที่ว่าเทรนให้ลักษณะนี้ฟรีๆไม่มีนะครับผมบอกได้ให้คุณไปหา เทรนกันจริงๆนะครับบอกกันจริงๆฝึกกันจริงๆไม่ผ่านส่งคลิปวิดีโอวิดพื้นถ้าฝึกไม่ผ่านก็ส่งแม่งอยู่นั่นแหละส่งให้จนผ่านนะครับบอกเลยว่าก็คือถ้ากินแบบนี้นะ มันกระจายแป้งขึ้นไปถามว่าก็คือมันอาจจะ ก็คือผมบอกเลยถ้าเป็นช่วงลดไขมันนะมันลดได้ช้าถ้ากินแบบนี้ครับ ผมไม่แนะนำนะครับ ก็เนี่ยครับ ก็มีอีกหลายคนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาก็คือปัญหาของแต่ละคนนะครับ มาตัดเป็นคลิปให้กระจายก็เดี๋ยวจะมีคุณเป้นะครับผมจะอธิบายนะครับว่าเดี๋ยวผมจะตัดโปรแกรมให้ใหม่นะครับคุณเป้ก็ให้เรียนรู้พื้นฐานก่อน ก็คือเดี๋ยวผมจะมาตัดคลิปอีกทีนะครับว่าแอดมินเขาให้ทุกคนนะครับ ให้ทุกคนส่งคลิปวิดีโอนะครับท่า1ท่า2ท่า3ท่า4ท่า5คุณก็ฝึกตามท่าที่เขาเรียงให้มาส่วนท่าไหนก็คือทำไม่ได้ให้คุณถ่ายคลิปนะครับถ่ายคลิปทั้งทำไม่ได้นะครับเดี๋ยวแอดมินเขาจะได้วิเคราะห์ว่าคุณผิดพลาดอะไร คือเอาง่ายๆนะครับ5ท่าสมมุติว่า โปรแกรม5ท่านะครับพวกคุณก็ถ่ายมาครับทุกท่านะครับทุกท่าฝึกดึงข้อไม่ขึ้นก็ต้องถ่ายมาทั้งไม่ขึ้นนะครับ dip ไม่ได้ก็ต้องถ่ายมาทั้ง dip ไม่ได้นะครับเดี๋ยวแอดมินเขาจะวิเคราะห์ให้นะครับแล้วก็ให้ส่งทุกท่าด้วยนะครับตามที่แอดมินเขาบอกนะครับ แล้วก็ให้เรียงท่าฝึกตามที่เขาบอกในก็คือในโปรแกรมของเขาอะคุณอย่าไปสเปซสปาเดี๋ยวเอาท่าอื่นขึ้นก่อนอะไรคือมันมีเหตุผลของมันครับทำไมเขาถึงเอาท่านั้นท่านี้ขึ้นก่อนทำไมให้ฝึกกี่ท่านะครับแนะนำนะให้ทำตามครับ